เอาผ้าไหมมาฝาก
ผ้าไหมมาแต่ไสลูกล่ะ
ผ้าไหมมาจากอุบลครับผ้าไหม บ้าน บ้านบอนผ้าไหมกาบบัวบ้านบอน แนว สี สีนี่มักอยู่บ่
โอ้มันสีงามแท้
งามอยู่บ่
อืมงาม
มักอยู่บ่สีนี่
งาม
เอาไว้ใส่
งามงามงาม
ผ้าไหม
โอ้ ผ้าไหมเขาถึงเขาเฮ็ดดีเนาะ
เขาเฮ็ดดีเขาตำมือ
อืม
ตำมือทอมือ
อืม
อันเลี้ยงเองอะนะเลี้ยงม่อนเลี้ยงไหมเอง
ยังก็
ไล่ไล่นี่เป็นเพิ่นว่าไล่ ไล่โบราณเพิ่นว่า
ได้โบราณมีขอ
มีขอไล่โบราณเพิ่นอันมักอยู่แม่นบ่สีนี่
มาก
สิไปหามาไว้อีกถ้ามักเพื่อใส่งานลูกงานหลานงานมงคลงานคุ้มมุกงาน
งาม เออ เออ
ไปข้างหน้านั่นนะ
อืม
งาน
เออสาธุเด้
เอาไว้ให้แหน่
อลูกหลาน ไล่ผ้าไหมมาฝากยายขอให้ลูกหลานมีความสุข ความเจริญปราศจากโรคภัยไข้เจ็บมีอายุวรรณะสุขังพลังเด้อลูกเด้อ ขอให้รวยขอให้มีเงินแสนเข้าบ้านขอให้มีเงินล้านเข้ามือเด้อลูกหลานเด้อ พ่อแม่ก็อยู่ดีมีแห้งลูกหลานก็อยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อลูกเด้อ อายุวรรณะสุขะพละเด้อลูกเด้อ
อันเอา
สาธุ
เอาคำ
อืม
หยาดน้ำพอโตได้ไหมเฮา
อ่า คำหยาดน้ำพอโตวะ
ครับ
ยาว
จำได้อยู่เนาะ
เออเบิ่งสาธุเด้อผู้ขาหยาดน้ำใส่แผ่นดิน ขอแจพระอินทร์พระพรหมนอกฟ้านางหน่อยธรณี ขอแจภูเขาแก้วมาเกิดกลางเมืองเงินคำเฮืองเหลือสี่หอบ นทางกอบไปท่าน บริวารและพ่อแม่ฝูงเฒ่าแก่และตายายฝูงตายและฝูงเกิดฝูงได้ตั้งกำเนิดในวัฏสงสาร สัตว์ตัวใดผู้ขาได้กระทำตัวสั่นและตัวฮี่ตัวพี่และตัวผอม ตัวหอมและตัวเหม็นตัวเป็นและตัวตายตัวอยู่น้ำและตัวอยู่บก มรดกตั้งไว้เป็นแดน ขอให้ผู้ขาอีกสามแสนสี่หมื่นโยชน์ชนะขอข้าเทิน
เออ
ความหยาดน้ำ ความสั่นๆกับอิทังเมญาตินั่งโหตุ สุขิตาโหตุญาตโย อิทังเมญาตินั่งโหตุ สุขิตาโหตุญาตโยอิทังโนบทสามอิทังโนญาตินั่งโหตุ สุขิตาโหตุญาตโยคำย่อๆ มีสามบท อืม คำ
ให้มันเมือง
ตัวนั้นกับตัวยาวสาธุ
ได้ใส่
ลูกหลานอยู่ดีมีแห้งมีความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บเด้อลูกเด้อ
สาธุ
อ่าอืมลำดำด้วย
เฮ็ดงานนั่นก็เลย
อืมเฮ็ดงานขอให้มีงาน
ครับ
เข้ามือ
สาธุ
เออ ไหลมาเทมา
ขอให้มีเงินหลายๆ
<laughs> ขอให้เงินหลายๆ
ได้งานได้เงินหลายๆ
เออ มีเงินแสนเข้าบ้านมีเงินล้านเข้ามือแล้วรวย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  พ่อแม่ ก็ได้เพิ่งผ้าอาศัย อู้สินผู้เฒ่างามดี
ถ่ายรูปไว้ก่อนให้เราซื้อถ่ายรูป ซื้อให้ยายใจนำอันหนึ่งยายใจมักว่าซั่น
บ่ <laughs> ยายใจมากว่าสันติ
สีเพิ่นออกสี เขียว
สีเขียวว่ะ
ยายใจมากแม่เฮานี่ ห่ม อืมงาม
งาม
พอดีเนาะ
อืมพอดี
พอดีห่มพอดีใส่ ครับอ่า
อืมงามงามเด้อ
งาม
อู้ ไอ้สีงามพอโรสีผู้เฒ่าเนี่ย
สีผู้เฒ่าสีถูกใจเห็น
เอ๊ะ เอ๊ะ
เห็นสีไหนคิดฮอดแม่เฮาโลดก็เลยซื้อมาฝาก
<laughs> อืมดีแล้ว
เออ สีบักหลาย
โอ้ย แต่ลายงามๆเนาะ
แต่ลายงามๆลายนี้แม่เฮาก็มักนะลายลายลายโบราณลายผู้เฒ่า
อืม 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 ให้ผู้เฒ่าอืม
สีนี้ อันนี้ของแม่เฮา
อืม อ่า
อันนี้ของยายใจ
อุ้ย
เพิ่นละมักมักว่าซั่นยายใจ
ยายแจ้ <laughs>
แต่ลายงามๆ
พูดงามพอโดนไม่จะผืนงามๆ นี่มันเขาเฮ็ดไหลเฮ็ดดีเนาะ
ครับสาธุ
อยู่ดีไม่แห้ง
ครับ
มีความสุขความเจริญไป
สาธุ